คุณอาครับ ไอ้ปันอยู่หรือเปล่าครับ ผมมีเรื่องจะคุยกับมัน อยู่นี่ก็ดีแล้ว ไอ้ปัน ฉันขอโทษ เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น มันเป็นความผิดของฉันเอง ที่ฉันไปดูถูกแก
ขอบใจนะ ที่มาขอโทษ แต่ที่แกพูดเมื่อวานมันก็ถูกนะ คนรวยกว่า อยากอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ แต่คนที่จนกว่าสิ ยังไงก็ต้องหาที่อยู่ใหม่
ปัน ฉันแซวแกเล่นแค่นี้ทำไมต้องคิดมากด้วยวะ
ฉันไม่ได้คิดมากนะเว้ย แต่มันเป็นเรื่องจริง ยังไงซะ คนรวยก็มีที่อยู่ คนจนต่างหากที่ต้องไป
ได้ งั้นฉันจะพิสูจน์ให้แกเห็นว่าบางครั้งคนรวยก็แพ้เป็นเว้ย
ธันวา จะทำอะไรเหรอลูก
ผมจะย้ายออกจากบ้านหลังนี้แทนไอ้ปันมันเองครับ
ฮะ
ฮะ พี่ธันวา
เฮ้ยธันวาธันวา
นั่น ไอ้กระหังจะไปไหนล่ะครับ
เอ้าก็พี่ธันวาเขาจะย้ายออกจากที่นี่แทนพี่ปันไงคะ
ฮะ แล้วใครบอกที่จะย้ายออกจากบ้าน
อ้าว
ปันน้อยใจที่ธันวาดูถูกเรื่องงานของปัน ปันก็เลยจะย้ายออกจากที่นี่ไปอยู่ที่คอนโดใกล้ๆที่ทำงานไม่ใช่เหรอ
ก็ออมเห็นพี่ปันอะนั่งดูโบรชัวร์คอนโดนี้อยู่
ไอ้คอนโดเนี้ยมันยังไม่ได้สร้างเลย คือคอนโดเนี้ยมันจะมาซื้อที่ตรงแกลเลอรี่ของผมนะครับ ผมก็เลยเครียดเรื่องที่จะออกจากงานนะครับ
ที่ปันบอกพวกเราว่าจะย้ายออก ไปดึงออกจากงานเหรอลูก
ครับ
เอา
นี่ทุกคนคิดว่าผมจะย้ายออกจากบ้านเหรอครับ
อือหือ
ไอ้กระหังก็ด้วย
อือหือ
อือฮึ
ธันวา
ไอ้ปัน ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไป ออม แท็บเล็ตนี่ พี่จำได้ว่าออมเคยอยากได้ แต่ว่าตอนนั้น พี่ยังว่าออมเด็กเกินไป แต่ไหนๆพี่ก็จะไปแล้ว ออมเก็บไปเล่นนะ
ขอบคุณค่ะพี่ธันวา
ออม
พี่ธันวาเขาให้ออมอ่ะ อื
คุณอาครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเต็มใจให้ เออ เสื้อผ้าผมยังขนมาไม่หมดนะครับยังมีบางส่วนที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วเดี๋ยว วันหลังผมจะกลับมาเอาใหม่ คุณอาครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่คอยดูแลผมตั้งแต่ผมเป็นเด็ก คุณอาเป็นเหมือนพ่อ เป็นเหมือนแม่ของผม ผมไม่อยู่ ขอให้คุณอาดูแลตัวเองดีๆนะครับ ผมรักคุณอาทั้งสองคนนะครับ
ใครจะเป็นคนบอก
จะบอกตอนนี้เดี๋ยวมันก็อายสิ ปล่อยไหลไปก่อน
ปล่อยไหลเลยเหรอ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
นี่ อยู่ที่บ้านนะอย่าดูแต่ซีรีส์เกาหลีนะ อ่านหนังสือบ้างพี่เป็นห่วงรู้ไหม
ค่ะงั้น พี่ก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะคะ พ่อกับแม่บอกให้ไหลตามน้ำไม่ใช่เหรอคะ
ไอ้ปัน ฉันฝากดูแล คุณอาทั้งสองคนแทนฉันด้วยนะเว้ย แล้วต่อไปอ่ะก็เลิกคิดได้แล้ว ว่าคนรวยอยากจะอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ ผมลาทุกคนนะครับ
ธันวา
อย่าพึ่ง ฉันขอเก็บภาพบรรยากาศของบ้านหลังนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อน
พ่อถึงขนาดเก็บภาพความทรงจำครั้งสุดท้ายแล้วพ่อยังปล่อยให้ไหลอีกเหรอ ขอเรื่องไป
เออธันวา คือ ฉันจะบอกว่า ทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิด คือ ที่ทุกคนเข้าใจว่าฉันจะย้ายออกเนี่ยนะ ฉันจะย้ายออกจากงาน ไม่ใช่ย้ายออกจากบ้าน เพราะไอ้คอนโดที่อยู่ในโบชัวเนี่ย มันซื้อที่ตรงแกลเลอรี่ของฉัน
เรื่องทั้งหมดเนี้ย ทุกคนรู้หมดแล้วเหรอ
อืม
ฉันเป็นคนเดียว ที่เพิ่งรู้
อืม
แล้ว ที่ฉันล่ำลาไปเมื่อกี้
ซาบซึ้งสุดๆ
นั่นไง นั่นไง นี่ ทุกคนกำลังเข้าใจผิดใช่ไหมครับว่าผมจะย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้ <laughs> ผมคิดไว้แล้วว่าทุกคนต้องเข้าใจผิดคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับคือว่า ผมจะเอาเสื้อผ้านี่ไปบริจาคแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปเอาเสื้อผ้าส่วนที่เหลือไปบริจาคให้หมดเลยแล้วกันนะครับผมเจอกันครับผม
เฮ้ยธันวาเดี๋ยว นายแมนมากว่ะ เอาใจเราไป
ปัน เก็บใจมึงไว้ เก็บใจมึงไว้
Look-Pee-Look-Nong ยังไม่จบ เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ